สวัสดีครับ เจอกันกับทนายชาติอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยประเด็นดราม่าที่มีมายาวนานเลย ใครไม่อยากเป็นมิสสอนอต้องดู EP นี้ เพราะเราจะคุยกันเรื่องไซเบอร์บูลลิงนะครับ ก็คือการร้ารานทางไซเบอร์ แต่ถ้าใช้ผมคุยคนเดียวคงไม่สนุกนะ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญมา 3 ท่าน จากรายการที่มียอดวิวเป็นล้านล้านวิวเลยใน YouTube นะครับ ชื่อรายการว่าถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะ เราไปเจอกันกับเขาเลยนะครับ น้องนัตตี้ น้องดรีม แล้วก็น้องก้อยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนมาด้วยค่ะก้อยกับดรีมค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ดรีมค่ะ
นัตตี้นี่คือตรงปกมาก สวยงามตรงปก แต่ว่าก้อยกับดรีมนี่คือยังไงอะครับ
เพื่อนมาด้วยสองคน
หรอเพื่อนไปทำอะไรมาครับ ถึงสภาพเปลี่ยนไปเล็กน้อย
เพื่อนเพิ่งกลับจากทะเลหรือเปล่า
ใช่ช่วงนี้แพ้
ก็เลย
กินน้ำเกลือเยอะก็เลยแบบ
ผงชูรส
บวม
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 เค็ม
บวม
บวมเค็ม
บูลลี
บูลลี่ ส่วนคนนี้ล่ะฮะ
เอาไปต่อผมมาค่ะผมเลยยาว
อ๋อ
อ๋อผมยาวขึ้น
ขึ้น ใช่ใช่
อันนี้
เปลี่ยนสีผมด้วย
คือน้องดรีมใช่ไหมครับ
น้องดรีม
ใช่ค่ะ
น้องดรีมมีหนวดนะฮะวันนี้
ค่ะ
ใช่ลืมโกน ค่ะ
วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องไซเบอร์บูลลิงแต่ว่าคุยตรงนี้มันร้อน
ได้เลยค่ะ
เราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
ได้เลยค่ะพี่ชาติไปค่ะ
ตามมาเลยครับ เรายังอยู่กันกับน้องนัตตี้ น้องก้อย แล้วก็น้องดรีม
ค่ะ
เอ้ยไม่ใช่
น้องดรีมค่ะน้องดรีม
หนูก้อยไอ้หนูดีไอ้หนูก้อยอะไรวะ
ถูกแล้ว
โกหกนะเนี่ยไม่เนียน
ก้อยหนูก้อย
ก็คือหน้าตาน้องเปลี่ยนไปจนพี่จำไม่
บอกแล้วเนี่ย
เป็นไปเป็นไป
ได้ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ นอกจากนี้เรามีตัวแทนของนางแมววุ่นวายมาอยู่ข้างหลังนะครับ คุณเจี๊ยบนะครับตบมือหน่อย
ค่ะ
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องไซเบอร์บูลลิงอยากรู้ว่าทุกคนรู้จักคำนี้ไหม และคิดว่ามันคืออะไร
จากที่ได้ยินแล้วก็จากที่สัมผัสก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าการแบบบูลลี่ผ่านโซเชียลอะค่ะ การพูดการด่ากันการแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยดูถูกกันผ่านโซเชียลอะไรเงี้ย
น้องดรีมล่ะครับ
น้องดรีมค่ะน้องดรีม
อ่า
น้องดรีมคิดว่า ไซเบอร์บูลลี่อ่ะมันคือการทำให้คนคนหนึ่งอ่ะรู้สึกว่าแย่จิตใจแย่ลงมันคือการว่าการด่าทออะไรอย่างเงี้ยทำให้คนหนึ่งเสียชื่อเสียงหรือว่ามีความอับอายเกิดขึ้นกับคนคนนั้น
ถูก ข้างหลังล่ะครับ
พอเป็นคำว่าไซเบอร์ก็มีความรู้สึกว่ามันน่าจะต้องเป็นการด่ากันออกสื่อ
อืม
ประมาณหนึ่งคือเหมือนเป็นการประจานกันสู่ออนไลน์ไม่ได้มาด่ากันแบบซึ่งหน้าแบบนี้ค่ะ
แล้วน้องอ๋องโดนบ่อย อุ้ยไม่ใช่น้องอ๋องสิครับ น้องก้อย
น้องก้อย
น้องก้อยโดนบ่อยไหมครับ
หนูเนี่ยโดนบ่อยมากแล้วก็เป็นทั้งคนโดนแล้วก็เป็นทั้งคนกระทำด้วย <laughs>
ใช
ในบางทีมันบางทีมันไม่รู้ตัว
่ ต้องแอบบอกคุณผู้ชมว่าผมเนี่ยเป็น friend ใน Facebook กับน้องก้อยคนเนี้ยนะฮะเขาคือตัวแม่เรื่องการบูลลี่เลย
อุ้ยพี่ชาติพูดไป
จริงเหรอ
ทำไมอะครับ
ถ้าหนูเป็นตัวแม่มันมีแม่กว่าหนูอีก
ซึ่งคือ
เรียกว่าแม่เรา
คุณกาซ่า
แต่ตอนนี้เราพูดถึงเขาไม่ได้เพราะเขาเป็นดาราแล้ว
โอ้โหกล้าจะเป็นดาราพี่ชาติ
นี่ไงนี่ไง
เห็นไหม
คราวนี้ คิดว่ามันมีความผิดตามกฎหมายไหมคำว่าไซเบอร์บูลลิง
คือหนูอะก็คิดว่ามันควรจะต้องมีคือหนูเห็นว่าเขาพยายามมันจะมีบางคนที่แบบดาราบางคนที่โดนแล้วก็จะแบบว่าเออเดี๋ยวจะมีการฟ้องนะแต่เราก็จะไม่ค่อยเห็นภาพแบบพี่ชาติว่าฟ้องนี่มันยังไงวะฟ้องแล้วมันมี process ยังไงแล้วคนที่เขาว่ามันจะโดนยังไงต่อต้องแรงแค่ไหนถึงจะฟ้องได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยเห็นภาพขนาดนั้น
อันนี้ให้คุณผู้ชมทางบ้านคิดด้วยครับว่ามันจะมีความผิดทางกฎหมายหรือเปล่า คำว่า cyberbullying เนี่ยไม่ได้มี definition ตามกฎหมายเลย
อ
มันก็คือที่ทุกคืนเข้าใจข่มเหงคุกคามทางไซเบอร์เนอะ
ม
อืม
อ๋อ
อาจจะทำให้เขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ หรือแบบเป็นการรวมกลุ่มกันมาตั้งเป็นเพจแล้วก็ด่าคนคนหนึ่งคราวนี้ถามว่ามันทำอะไรได้บ้าง มันก็ต้องมาดูว่าคำด่าเหล่านั้นมันเข้าข่ายความผิดกฎหมายหรือเปล่า เคยได้ยินเรื่องหมิ่นประมาทปะครับ
เคยได้ยิน
อย่างตอนนี้มันมีเคสของคุณแมทภีรนีย์
อืม
นัตตี้รู้อะไรมาบ้างไหนลองเล่าเรื่องในวงการ
ก็รู้ว่าเขาโดนด่าเยอะมากทั้งที่เขาแค่คบกับแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วคบอย่างถูกต้องด้วยนะ
เออเราก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาโดนด่าแรงขนาดนี้วะเรานึกว่าเขาทำอะไรที่มันรุนแรงมากอะซึ่งจริงๆก็คือแค่เขาก็มีแฟนปกติอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออทำไมต้องโดนด่าแรงขนาดนี้
ใช่ ใช่ จริงๆเนี่ยทางน้องดรีมก็ฝากคำถามมาเรื่องนี้เหมือนกันเนอะ
การคอมเมนต์เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกของดาราซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะเป็นไซเบอร์บูลลี่หรือไม่คะ
พี่ไปศึกษาของกรณีของคุณแมทมาเนี่ยครับคำด่าที่เขาโดนก็คือเลวต่ำทรามโสเพณีต่ำตมสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยมันเกินไปเนอะแล้วก็สมควรจะโดนฟ้องละคราวนี้เราต้องมาวิเคราะห์กันครับว่าคำด่าเนี่ยมันเข้าข่ายหมิ่นประมาทหรือเปล่าหมิ่นประมาทเนี่ยมันต้องดูตรงนี้บอกว่าเป็นการใส่ความต่อบุคคลที่3แล้วก็ทำให้คนที่โดนเนี่ยรู้สึกโดนดูถูกเสียชื่อเสียงหรือว่าถูกคนเกลียดชัง
อืม อ๋ออันนี้ก็จะเข้าข่ายแหละ
เข้าข่ายทันทีเรามาคุยกันนะครับว่าตรงไหนของการบูลลี่เนี่ยมันผิดกฎหมายอยากให้ทุกคนได้ลองแชร์ประสบการณ์ดีกว่าว่าเจออะไรมาบ้างคุณเจี๊ยบก่อน
คือจริงๆเหมือนมันจะมีกรณีอะค่ะที่เพื่อนเหมือนแฟนเขามีคนอื่นอะไรเงี้ยเนาะ
อ่า
สิ่งที่เราทำมันเดือดร้อนเนอะมันโมโหแทนเราก็ไปแคปหน้าผู้หญิงคนนั้นมาเสร็จเราก็โพสต์หน้า Facebook ตัวเองแล้วเราก็เขียนข้อความทั้งหมดว่าเป็นผู้หญิงไม่ดีหยาบคายเนาะไม่แน่ใจว่าพูดได้ปะเอออย่างงู้นอย่างนี้แบบแย่งสามีชาวบ้าน
อ่า อ่า
แล้วมันก็จะมีคนมาโพสต์ต่อเราอีกแบบเยอะเลย
แล้วก็มีคนแชร์ไปด้วย
ใช่ใช่เพราะคนก็เดือดร้อนแทนเราคือเรื่องอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าพอมันเป็นเพื่อนเราด้วยอะค่ะใน
ถูกไหม
Facebook หรือในโซเชียลมันก็จะเป็นเพื่อนเพื่อนเราพออ่านปุ๊บโมโห
มันขึ้ น
มันก็เดือดขึ้นไปอีก
แชร์ต่อแล้วก็มีคอมเมนต์อันเนี้ยรู้สึกว่ามันน่าจะอยู่ในข่ายที่รู้สึกว่าแบบเนี้ยมันอาจจะผิดกฎหมายใช่แต่ตอนนั้นมันคืออารมณ์นะคะแล้วก็ไม่รู้สึกว่าแบบมันจะฟ้องเหรอไม่น่าจะฟ้องได้ก็แกผิดจริง
มันต้องผิดใช่ไหม ครับ อันนี้บอกเลยว่าครบองค์ประกอบความผิดสุดๆสุดๆใช่ติ๊กได้หมดเลยอันแรกก็คือใส่ความคนอื่น
<laughs> ก็คือผิดถูกระเบียบ ข้อหนึ่งสามสี่ห้า เออ
อันที่สองคือต่อบุคคลที่3ก็คือโพสต์ลงบน Facebook เนี่ยมันเป็น Public อยู่แล้ว
อืม
มันมีคนอื่นเห็นแล้วก็ข้อความที่เราลงเนี่ยมันจะทำให้คนอื่นเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นเกลียดชังครบปุ๊บ
ทุกกระทง
ทุกกระทงก็คือหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโทษเท่าไหร่รู้ไหมครับจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 200,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ
คุณพี่
200,000 ต้องติดคุกแล้วล่ะ
คุณพี่
หรือกด private ก่อนไหมหรือเรากดแบบ private post เลยไหมตอนนี้
เออเดี๋ยวต้องไปลือก่อน
คนอื่นมีอะไรนะที่เคยเจออะไรบ้าง
ของที่พอโดน YouTube อะจะโดนเยอะมากพอยิ่งเป็นรายการผู้หญิงอะค่ะก็จะมีแบบตอนนั้นเคยมีคนพิมพ์ ด่าว่าอะไรวะประมาณว่าแบบอีพวกสามคนนี้อีแรดอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเด็กๆมันจะไม่เจริญก็เพราะพวกมึงนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรประมาณเนี้ยแบบเป็น
อ่า โอ้โห
จริงดิมโดนแบบนั้น ดิมก็อ่านเหมือนกันคอมเมนต์นั้น
เอออะไรเธอเห็นใช่ปะ
ฉันเห็นเธอ
เออแล้วแต่เราก็ไม่ลบนะเราก็แบบอีก้อยก็บอกมึงไม่ต้องลบมึงปล่อยไว้ตรงนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบมีคุกคามก็มีค่ะเช่นว่าแบบว่าอยากล่าอีสามคนนี้ไปข่มขืนอะไรแบบเนี้ย
อ่า โอ
เราแบบว่าอ้าอ้าตายแล้วเกิดอะไรขึ้น
้
ก้อยก้อยรับไม่ได้
เออก็เราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนแบบเราก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรได้ไงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่มีข้อมูลอะค่ะพี่
อย่าข่มขืนก้อย
อ่าอันเนี้ย
ชาติซึ่งอย่างเงี้ยมันคืออะไรอะ
สมมุติที่เขาบอกว่าสังคมจะไม่ดีก็เพราะพวกเราอันแรกอะไรนะอีกอันหนึ่ง
อืม ก็อีแรดอะไรแรดแบบว่าเด็กโตมาไม่ดีก็เพราะพวกมึงอะไรอะไรประมาณเนี้ย
อ่า อันเนี้ยถ้าพี่มองนะตามกฎหมายมันบอกว่ามันไม่ถึงกับเกณฑ์หมิ่นประมาทเพราะว่าน้องๆอะไปเป็นแบบนั้นไม่ได้มันเป็นการดูหมิ่น
อืม เออเออ
ก็คือทำให้เรารู้สึกแบบต่ำต้อยด้อยค่ารู้สึกแบบรู้สึกเสีย self กับตัวเอง
เออเออ
อันนี้ก็มีความผิดตามกฎหมายเรียกว่าดูหมิ่นนะครับคราวนี้ดูหมิ่นมันมีแบบดูหมิ่นซึ่งหน้าสมมุติว่าพี่ว่าน้องดรีมว่าแบบ
อืม
ค่ะ
ไม่สวย
อุ้ยผมร่วงเลยเนี่ย
เรื่องจริงนะพี่ชาติ
เฮ้ย
เรื่องจริงใช่ไหม
อะไร
อืม
เออฉันก็ว่าเรื่องจริง
<laughs> คุณพี่
สมมุติบอกว่าดอกไม้สีทองเราชี้ต่อหน้าอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกดูหมิ่นซึ่งหน้า
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดเราทำบน Facebook
อืม
เราทำบนคอมเมนต์ YouTube อันนี้ก็เป็นดูหมิ่นเหมือนกันแต่ด้วยการโฆษณาก็คือไซเบอร์บูลลี่นี่แหละ
อ๋อ แล้วจริงๆอันไหนมันโทษหนักกว่ากันคะ
โดยตรง โทษมันเท่ากันครับ
อ๋อโทษมันเท่ากัน
แต่มันจะดูว่ามันเป็นโทษหรือเปล่าก็ต้องดูว่าเขาทำทางช่องทางไหนถ้าอย่างเงี้ยเรียกว่าดูหมิ่นซึ่งหน้าถ้าอย่างนี้ก็เรียกว่าดูหมิ่นทางโฆษณา
อืม อืม
โทษมันก็คือว่าจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน10,000 บาทอันเนี้ยถ้าอยากดำเนินคดีนะก็ไปหาตำรวจได้เลย
ก็คือแคปหน้าจอนั้น
ใช่เก็บหลักฐานไปหาตำรวจได้เลยจะไปหาตำรวจที่ไหนอะลองเดา
สอนอได้ไหม
สน
อืมใกล้บ้านได้ไหมแบบเวลาใบส่งใบสั่งอะที่เดียวกันไหม
ใช่ คือจริงๆถ้าเกิดว่ามันเกิดการดูหมิ่นซึ่งหน้าอย่างเงี้ยมันไปได้สองอย่างก็คือไปที่ที่เป็นภูมิลำเนาของผู้กระทำความผิด
อืม
ก็คือบ้านของนี้แต่เราไม่มีทางรู้อยู่แล้ว
ว่าเขาที่ไหนเออ
แต่ถ้าเหตุมันเกิดที่ไหนก็คือไปที่นั่นสมมติตรงนี้สอนออะไรวังทองหลางก็ไปที่วังทองหลางแต่ถ้าเกิดมันเกิดอยู่ในโซเชียล
อ๋อ เชี่ยว
จริงๆไปที่ไหนก็ได้เลยแล้วมันมีอีกหน่วยงานหนึ่งที่ไปได้นะขออนุญาตอ่านกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.อันนี้โดยตรงเลยเขาดูแลเรื่องการไซเบอร์บูลลี่นี่โดยตรงเลยแล้วเนี้ยเคยโดนพวกแบบว่าตัดต่อรูปเป็นรูปแบบรูปลามกรูปน่าเกลียดน่าเกลียดอะไรอย่างงี้บ้างนะเอาไปลงอะ
อืม ว่า
โอ้โหพี่ชาติใหญ่พูดนู่นเพิ่งมาเลย
มีไหม
เราอยากเชิญเข้ามาด้วยได้ไหม
แสดงหลังกล้อง
เข้ามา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 
เอาเข้ามาหน่อยเอาเข้ามาหน่อย
เชิญพี่กัดค่ะ ขอเมาให้ฟังก่อนว่าก่อนหน้านี้ก่อนพี่กัดมามีคนบอกว่ามือบูลลี่ที่แท้จริงอ่ะก็คือคุณพี่นะคุณพี่
ใช่
ยอมรับด้วย
ถามอีกเรื่องหนึ่งนอกจากการฟ้องแบบเนี้ยให้เขาเข้าคุกให้เขาโดนปรับแล้วเนี่ยคิดว่ามันเรียกค่าเสียหายได้หรือเปล่าก็
เรื่องค่าเสียหาย
ดูเคสขออนุญาตพูดชื่อเลยคุณแมทพิรณีตอนนี้ก็ฟ้องบอกว่าหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายคนละ1 ล้านบาท
อ๋อ
ตรงนี้มันมีเกณฑ์แค่นี้เองบอกว่าถ้าสิ่งที่ยูไปโพสต์เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นเท็จ
อืม
แล้วทำให้เกิดความเสียหายต่อผู้เสียหายคนนั้นฟ้องได้เลยแล้วก็เรียกค่าเสียหายได้ตามสมควร
ต่อบุคคล อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันเยอะๆเลยนะเรียกกันแบบ10ล้าน20ล้านแล้วเดี๋ยวค่อยไปเจรจากันที่ศาลแต่อย่างคุณแมทเนี่ยพี่ชาติเข้าใจว่าเขาก็ฟ้องเหมือนแบบให้สังคมรับรู้ว่าแบบ
ใช่เหรอ ว่าอย่าทำแบบนี้
อย่าทำแบบนี้มันไม่สมควร
เพราะจะไม่งั้นทุกคนก็จะทำไปเรื่อยๆโดยที่แบบไม่คิดเลยอะเนาะ
ใช่ ใช่ มีคำถามเพิ่มเติมว่าเรา define มันยังไงว่าคำด่าคำนี้มันผิดหรือไม่ผิดกฎหมายคราวนี้การหมิ่นประมาทมันก็ต้องดูด้วยว่าสิ่งที่เราพูดเขาไปเป็นแบบนั้นได้จริงๆหรือเปล่า
อืม
หมายถึงว่าอย่างเราบอกว่าเขาเป็นลูกโสเภณีมันเป็นได้จริงๆหรือว่าเราบอกว่าเขาเป็นคนขี้โกงมันเป็นได้จริงๆทำไมรู้สึกอะไรขึ้นมาครับข้างหลัง
แบบอุ๊ยตายแล้ว
รู้สึกว่าพอพูดคำว่าโสเภณีแล้วมันสะดุ้ง
เออ เลยแบบ
แต่ถ้ามีคนมาด่า
สะดุ้ง
อุ๊ย
หนูหนูจะบอกเลยนะว่าแม่หนูคือคุณกระซ่า
เพราะเป็นจริง
มันเป็นจริง
ตายละ
เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยก็โดนกันอยู่อย่างเงี้ยข้าง
มัน
เป็นตัวอย่างเป็นเคสตัวอย่าง
หลัง
เป็นเคสตัวอย่างอ๋อโอเค
ว่าอย่างเงี้ยไม่ควรทำ
ก็เป็นมวยเสมอคู่
ใช่
แล้ว
ส่วนการดูหมิ่นเนี่ยคือเขาบอกว่ามันคือความเจ็บใจเจ็บแค้นเท่านั้นแหละแต่คนเราไปเป็นไม่ได้อย่างคำที่อยู่บนกระดานด้านหลังเนี่ยครับพูดได้ไหมก็ไม่รู้เนอะพูดได้เนอะขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมมันจะหยาบคายนิดนึง
เออ อ๋อ พูดไปเยอะ
อุ้ยมันหยาบคายเหมือนกันนะคะทุกคนคุณผู้ชมขา
แม่มองหน้าหนูนะถ้าแม่ไม่อยากมองกล้อง
นางโง่ดอกทอง ระยำตอแหลควายเหี้ยดอก อันนี้ไม่ผิดหรอ
สบายใจเลย
คำเหล่านี้มันมีความผิดฐานดูหมิ่นแต่ไม่ถึงกับเป็นหมิ่นประมาทเพราะมันถือว่าคนเราไปเป็นสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ไปเป็นควายไม่ได้ไปเป็นระยำอะไรเนี้ยไม่ได้
อืม อ๋อ ไม่ได้อยู่แล้ว เออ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 
แต่เราหน้าโง่ได้นะ
โง่ได้
เราหน้าโง่ได้เราหน้าโง่ได้
หน้า มองหน้าเราโง่เลยแบบหน้าโง่
แต่คำเหล่านี้ที่ยกมามันมีคำพิพากษาฎีกาเลยบอกว่าผิดฐานดูหมิ่นแต่ไม่ใช่หมิ่นประมาท
อืม อืม
นะครับนอกจากนี้มีอีกคำถามหนึ่งจากทีมงานหลังกล้องบอกว่าถ้าเกิดมีแอคหลุมก็คือคนที่ไม่มีชื่อปรากฏมาโพสต์ด่า
เยอะมากนะคอมเมนต์ใน YouTube ที่แบบว่าเป็นใครก็ไม่รู้อะแต่ว่าเหมือนอยากจะด่าก็เลยเหมือนไปสมัคร
ใช่
account ใหม่มาแล้วก็มาพิมพ์ด่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้องเป็นแบบเกรียนในโลกไซเบอร์
เออแล้วอย่างเงี้ยจับเขาได้ไหมเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะ
คราวนี้ถ้าหนูไม่รู้ว่าเขาเป็นใครพี่แนะนำให้ไปที่ปอท.เพราะว่าเขามีเครื่องมือในการสืบวิเคราะห์ว่าไอ้แอคหลุมคนนี้ต่อให้ไม่มีชื่อนามสกุลคนนี้เป็นใคร
เราก็สืบได้อยู่ดี
ได้ดู IP address อะไรไปได้เลยเพราะฉะนั้นเตือนทางบ้านเลยนะว่าอย่าทำแบบนี้เพราะว่ามันสืบกันได้ตำรวจเขาสามารถสืบกันได้อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้อยากให้นัตตี้ลองฝากท่านผู้ชมว่า
อืม
จะทำยังไงให้มันหยุดเรื่องไซเบอร์บูลลี่เนี่ย
ตี้ว่ามันอยู่ที่ intention อยู่ที่เจตนาค่ะ คือถ้าติเพื่อก่อเพื่อแบบอยากให้ปรับปรุงไปในทางที่ดีขึ้นจริงๆอะตี้ว่าก็ทำได้ แต่ว่าถ้าติเพื่อแบบทำให้เขารู้สึกแย่หรือเจตนาเราคือทำยังไงก็ได้เขารู้สึกด้อยค่าอย่างที่พี่ชาติพูดอะตี้ว่าอย่าไปทำเลยเพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์แล้วมันทำลายตัวเองด้วยนะ
อืม
บางทีเวลาเราแบบด่าคนอื่นอะมันคือ energy ไม่ดีอะมันคือพลังงานแย่ๆที่มันออกมาจากตัวเราอะเราอย่าไปทำเลยเพราะมันแบบมันทำลายทั้งตัวเราแล้วก็ทำลายคนอื่นด้วยอะถึงเขาจะเป็นดาราหรือเป็นบุคคลสาธารณะก็
ใช่
เหมือนด่ากันอยู่ข้างหลังหรือเปล่า หรือเขาจะเป็นบุคคลสาธารณะค่ะที่ว่าทุกคนก็ยังเป็นมนุษย์อยู่เนาะทุกคนมีความรู้สึกหมดอะไรเงี้ย
ถูก
ถ้าเราแบบยังเห็นเขาเป็นเพื่อนมนุษย์อะอย่าไปทำอะไรที่มันทำร้ายจิตใจกันเลยไม่ดีต่อเราและเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า มงลงมงลง
หรือหนูไปประกวด Miss Thailand Universe ดีค่ะ
เดี๋ยวขอฝากทางบ้านบ้างฝากสองฝ่ายนะครับฝ่ายแรกก็คือฝ่ายที่เป็นคนกระทำคนที่บูลลี่เนี่ยอันแรกพี่ชัดฝากว่าให้นึกถึงใจเขาใจเราคือเราไม่อยากโดนอะไรก็อย่าไปพูดกับเขาแบบนั้นและทุกๆครั้งต้องคิดก่อนโพสต์เสมออันสุดท้ายคืออย่าเชื่ออะไรง่ายๆ
อืมอืมจริง
ถูกป่ะ คราวนี้ทั้งฝั่งของผู้โดนกระทำบ้างนะครับก็คืออันแรกก็คืออย่าไปสนใจมากแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราก็บล็อกก็ได้ถ้ามันเกินเหตุไปเนาะอันต่อมาก็คือว่าอย่าไปเก็บความเครียดนี้ไว้คนเดียวเล่าให้เพื่อนฟังบ้างปรึกษาบ้างปรึกษาทนายก็ได้นะครับส่ง
อืม แล้วเราเพื่อนฟัง
inbox มาอย่างเงี้ยว่าทำยังไงได้บ้างเคสแบบนี้
อืม
และที่สำคัญเก็บหลักฐานเอาไว้เพราะถึงเวลาที่เหมาะเราก็ฟ้องได้
inbox มาเยอะๆค่ะทนายเหงา
<laughs> แต่ทนายอยากตอบค่ะ
ครับวันนี้หวังว่าผู้ชมทางบ้านจะได้ความรู้เกี่ยวกับไซเบอร์บูลลิงนะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณน้องนัตตี้มากๆเลยที่มาออกรายการ
ขอบคุณมากค่ะทุกคนขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
แล้วก็อยากให้นัตตี้ฝากผลงานหรือฝากอะไรก็ได้
อ๋อจริงๆอยากฝากช่องนางแมวป่าเพิ่งแบบว่าเออเพราะว่าช่วงนี้ทำงานกับพวกพี่ๆบ่อยแล้วพวกพี่น่ารักมากก็ฝาก channel ทุกรายการของ channel นี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะแล้วก็ฝาก channel ตัวเองด้วยค่ะก้อยนัตตี้ดรีมค่ะก็มีคอนเทนต์เรื่อยๆเดี๋ยวจะให้ทุกคนช่วยกันพูดชื่อรายการอ่ะหนึ่งสองสาม
ถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะ เออเหมือนนะ
ก็นัตตี้เป็นคนเดียวที่จะรักเนี่ยแหละนะครับคนอื่นก็ไม่น่าจะได้นะ
ได้ยูบู
บูลลี่ตอนจบ
<laughs> อันนี้บูลลี่อีกแล้ว
โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็เราเจอกันอีกครั้งในรายการนางแมววุ่นวายกับทนายชาติพรใน
ค่ะวันนี้
EP หน้าฝาก subscribe ช่องนางแมวป่านะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยเจอกันคราวหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากอะไรถึงคนที่แบบชอบไซเบอร์บูลลี่คนอื่นใช่ไหมคะอยากจะบอกเขาว่าการที่แบบว่าคนอื่นเพียงแค่อยากให้เขารู้สึกเจ็บปวดอะไรเงี้ยมันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะเอาจริงๆหนูสงสารเขาเพราะว่าหนูรู้สึกว่าถ้าเขาแบบมีรากฐานของแบบจิตใจหรือว่าความรู้สึกที่มันแน่นพอเขาก็คงจะไม่มานั่งทำแบบนี้อะไรเงี้ยเขาคงจะต้องไปโฟกัสอย่างอื่นเพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่แล้วแบบตัวเองแบบเผลอทำหรือไปแบบไซเบอร์บูลลี่คนอื่นโดยไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องพิจารณาตัวเองใหม่ว่าแบบเฮ้ยเราเปลี่ยนตัวเองได้นะแต่ถ้าเราสมมติว่าเราติคนนั้นด้วยความหวังดีเพื่อก่อจริงๆอะหรือว่าอันนั้นมันได้เพราะคนเรามันก็ต้องมีการพัฒนาตลอดเวลาก็เอาเป็นว่าก่อนจะพิมพ์อะไรก่อนจะพิมพ์ด่าใครก็อยากให้คิดกันเยอะๆนะจ๊ะ